ณเวลานี้เกาะร้างในอเมริกาใต้ปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะ ดับเบิลยู เฟย่านนำ Wu Tianlin ผ่านโครงสร้างใต้ดินขนาดใหญ่บนเกาะ ทั้งสองเดินไปจนถึงส่วนที่ลึกที่สุดของอาคารใต้ดิน ที่นี่มีพื้นที่ที่ปิดสนิทในหินในพื้นที่นี้มีท่อระบายอากาศเพียงท่อเดียวที่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้ และผู้อาวุโสทั้งสามแห่งโพกิงโซไซตี้กำลังถอยกลับที่นี่ในขณะนี้ ที่น่าสนใจเนื่องจากพวกเขาทั้งสามถอยร่นไปเป็นเวลาร้อยปีโดยไม่รู้ตัว พวกเขาได้ติดตามโพคิงโซไซตี้ไปแล้วกว่าครึ่งโลกจากจีนผ่านโอเชียเนีย และสุดท้ายไปยังอเมริกาใต้ ทั้งสามคนนี้ได้ตัดขาดการติดต่อกับโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงแล้ว ขณะเดียวกันพวกเขาก็ห่อหุ้มร่างกายด้วยออร่าอย่างแน่นหนาจนระบบเผาผลาญในร่างกายแทบหยุดนิ่ง พวกเขาไม่รู้ว่าโลกภายนอกผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว กลายเป็นบริสุทธิ์มากขึ้นและในขณะเดียวกันก็โจมตีวังนิวันอย่างต่อเนื่องด้วยพลังทางจิตวิญญาณพยายามที่จะเปิดวังนิวันอย่างสมบูรณ์ เมื่อ ดับเบิลยู เฟย่านมาถึงห้องนี้พวกเขาทั้งสามก็ผอมเหมือนท่อนไม้แล้ว เหมือนมัมมี่สามตัวนั่ง อย่างไรก็ตาม ดับเบิลยู เฟย่านรู้สึกได้ว่ามีออร่าที่ทรงพลังและบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในร่างกายที่เหี่ยวเฉาของพวกเขา ทั้งสามคนอยู่ห่างจากพระราชวังนิวันเพียงก้าวเดียวในหมู่พวกเขาผู้ที่ก้าวหน้าเร็วที่สุด ระยะทางจากการบุกทะลวงวังหนีวานนั้นอยู่ห่างออกไปไม่เกินสิบปี ในขณะนี้ ดับเบิลยู เฟย่านกล่าวด้วยความเสียใจ ถ้าคุณรออีกสักสิบหรือยี่สิบปีคุณทั้งสามคนจะบุกเข้าไปในวังนิวันและทั้งโลกจะทำลายราชวงศ์ชิงน่าเสียดายที่สถานการณ์ปัจจุบันได้ดำเนินไปกลับแย่ลง ฉันทำได้แค่ให้พวกคุณสามคนออกจากพิธีการก่อนเวลาและกำจัดศัตรูที่ทรงพลังที่ซ่อนอยู่ในความมืดเพื่อฉัน ขณะที่เธอพูดเธอรวบรวมพลังวิญญาณไว้ที่ปลายนิ้วของเธอ จากนั้นใช้ความคิดของเธออย่างเงียบๆชี้ไปที่ทั้งสามคนในความว่างเปล่า ทันทีหลังจากนั้นพลังงานทางจิตวิญญาณสามพุ่งเข้าสู่ร่างกายของทั้งสามอย่างรวดเร็ว เหี่ยวเฉาจนเป็นขี้ผึ้งในทันทีทันใดร่างของทั้งสามเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือนต้นไม้ที่ตายแล้วในฤดูใบไม้ผลิ ฟื้นฟูเลือดและความมันวาว หลังจากจุดธูปได้ประมาณหนึ่งชายชราคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในวัยห้าสิบก็ลืมตาขึ้นเขามองไปที่ตัวเองก่อนจากนั้นมองไปที่อูเฟยหยานที่อยู่ข้างหน้าเขาการแสดงออกถึงความผิดหวังปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา แต่นี่ความผิดหวังหายวับไปเขายืนขึ้นทันทีโดยไม่ต้องคิดคำนับ ดับเบิลยู เฟยหยานและตะโกนด้วยความเคารพ ผู้ใต้บังคับบัญชา ดับเบิลยู โบลินได้โปรดพบเจ้านายของฉัน อีกสองคนก็ลืมตาขึ้นในเวลานี้และความผิดหวังในดวงตาของพวกเขาก็หายวับไปเช่นกัน จากนั้นพวกเขาเห็น ดับเบิลยู โบลินคุกเข่าบนพื้นและรีบตาม ดับเบิลยู โบลินไปคุกเข่าและทำความเคารพ ผู้ใต้บังคับบัญชา ดับเบิลยู โบเว่นดูท่านยิงจู ผู้ใต้บังคับบัญชา ดับเบิลยู โบซงดูท่านยิงจู อูเฟยหยานเห็นแววแห่งความผิดหวังเมื่อทั้งสามเพิ่งตื่นขึ้น เธอจึงพูดว่า พวกเจ้าทั้งสามถอยกลับไปเป็นร้อยปีแล้ว มันเป็นงานหนักจริงๆ ศตวรรษ พวกเขาทั้งสามต่างตกตะลึงไม่มีใครคิดว่าการล่าถอยครั้งนี้จะใช้เวลาถึงร้อยปี ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่คาดคิดว่าหลังจากการล่าถอยกว่าร้อยปี พวกเขายังสามารถบุกทะลวงวังหนีวานได้ สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดมากที่สุดก็คือหลังจากล่าถอยไปร้อยปี พวกเขากำลังจะบุกทะลวงวังหนีวาน แต่ถูกปลุกโดยลอร์ดอังกฤษในวินาทีสุดท้าย แม้ว่าทั้งสามจะไร้หนทางอย่างมากในหัวใจของพวกเขา แต่เมื่อเผชิญหน้ากับ ดับเบิลยู เฟย่านในขณะนี้พวกเขาไม่กล้าเปิดเผยสิ่งใดโดยธรรมชาติ ท้ายที่สุดพวกเขาทั้งสามล้วนเป็นลูกหลานของตระกูล ดับเบิลยู ลูกหลานของ ดับเบิลยู เฟย่านและเป็น ดับเบิลยู เฟย่านที่พาพวกเขาเข้าสู่เต่าน่าเสียดายที่พวกเขาล้มเหลวในการบุกทะลวงวังนิวัน หลังจากผ่านไปร้อยปีล่าถอย แต่อย่างมากที่สุดจะใช้เวลาเพิ่มอีกเพียงสิบหรือยี่สิบปีเท่านั้น ไม่กี่ปีร้อยปีผ่านไปในพริบตาสิบหรือยี่สิบปีก็เปล่าประโยชน์ ดังนั้น ดับเบิลยู โบลินจึงกล่าวด้วยความเคารพ จู่ๆพระเจ้าก็ปลุกเราทั้งสามคน สันนิษฐานว่าต้องมีงานสำคัญสำหรับเราสามคนที่ต้องจัดการ เป็นเกียรติสำหรับเราทั้งสามคนที่จะแบ่งปันความกังวลของเราเพื่อพระเจ้า ได้โปรดสละชีวิต อีกสองคนพูดพร้อมกันว่า โปรดยอมจำนนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ดับเบิลยู เฟย่านพอใจมากกับการแสดงของพวกเขาทั้งสามในเวลานี้ สิ่งที่เธอต้องการคือการแสดงของพวกเขาสามคนที่เชื่อฟังคำสั่ง ไม่เช่นนั้นเธอคงไม่สอนทั้งสามคนถึงวิธีการบุกทะลวงวังนิวัน ยิ่งไปกว่านั้นวิธีการที่ ดับเบิลยู เฟย่านมอบให้กับพวกเขายังไม่สมบูรณ์เล็กน้อย แม้ว่าพวกเขาจะอยู่อย่างสันโดษมาเป็นเวลาร้อยปีหากวูเฟยหยานไม่ได้ให้ความช่วยเหลือจากภายนอกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขาทั้งสามจะไม่สามารถบุกทะลวงวังหนีวานได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม้ว่าวังหนีวานจะอยู่ตรงหน้าพวกเขา แม้ว่าจะถูกกั้นด้วยกระดาษหน้าต่างชั้นสุดท้ายเท่านั้น หากไม่มีวูเฟยหยานพวกเขาก็ไม่สามารถทะลุผ่านชั้นสุดท้ายได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสามไม่มีทางรู้เรื่องนี้ในตอนนี้ ดังนั้นจากมุมมองของ ดับเบิลยู เฟย่านหากทั้งสามคนให้ความสำคัญกับการบ่มเพาะมากกว่าคำสั่งของตนเองในตอนนี้เขาควรจำกัดการก้าวข้ามขั้นสุดท้ายของพวกเขาเกรงว่าพวกเขาทั้งสามจะควบคุมไม่ได้มากขึ้นหลังจากบุกทะลวงวัง นิวันอูเฟยหยานกล่าวกับพวกเขาทั้งสามทันทีว่า เมื่อเร็วๆนี้เราจะพบกับศัตรูต่างชาติจำนวนมากในราชวงศ์ชิง หลังจากที่คุณถอยกลับไปสามในสี่เอิร์ลที่ฉันฝึกฝนได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ตัวตนของศัตรูยังไม่ได้รับการชี้แจงยัง ทั้งสามคนมองหน้ากันด้วยสีหน้าจริงจังฉันคิดว่าการล่มสลายของราชวงศ์ชิงอาจประสบปัญหาแต่ก็ไม่คิดว่าจะลำบากขนาดนี้ ดังนั้น ดับเบิลยู โบลินจึงพูดโดยไม่ลังเลท่านลอร์ดพวกเราสามคนเต็มใจที่จะคลายความกังวลของท่านลอร์ด ดับเบิลยู เฟย่านพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าเวลากำลังจะหมดลงคุณทั้งสามคนจะตามตีอาลินไปเตรียมตัวก่อนและอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาเครื่องบินจะพาคุณไปที่จินลิ่ง หลังจากพูดจบเธอหันกลับมาทักทาย ดับเบิลยู ตีอานลินที่อยู่นอกประตูและพูดกับพวกเขาทั้งสามนี่คือตีอานลินลูกชายคนโตของยูเฟงเมื่อทั้งสามคนได้ยินเช่นนั้นก็ประหลาดใจทันที ดับเบิลยู ยูเฟงเป็นหลานชายคนโตของพวกเขาและเป็นลูกชายคนโตของตระกูล ดับเบิลยู ในรุ่นนั้น ลูกชายของพ่อแม่ของ ดับเบิลยู ในอดีตล้วนได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ของ ดับเบิลยู เฟย่านทั้งสามคนไม่เคยคิดเลยว่าลูกชายของหลานชายจะเป็นคนแปดคน ดับเบิลยู ติอานลินทักทายทั้งสามคนด้วยความเคารพอย่างมากในขณะนี้และพูดด้วยความเคารพอย่างสูง ดับเบิลยู ติอาลินหลานชายของตระกูล ดับเบิลยู ได้พบกับคุณปู่ทั้งสามแล้ว ทั้งสามคนยื่นมือออกไปอย่างรวดเร็วและยกมือขึ้นด้วยท่าทางสุภาพ แม้ว่า ดับเบิลยู ติอาลินจะเป็นรุ่นน้องแต่พวกเขาทั้งสามก็ชัดเจนว่าพวกเขาถอยกลับไปเป็นร้อยปีแล้วและพวกเขาไม่รู้ว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไร ในอนาคตพวกเขาจะพึ่งพาความช่วยเหลือส่วนตัวของ ดับเบิลยู ติอาลิน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นอกจากนี้ตอนนี้เขาเป็นคนที่ติดตามท่านหญิงคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องจัดการกับเขาในอนาคตดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วนางจะโปร่งน้อยลงเล็กน้อยและสุภาพมากขึ้น หลังจากทั้งสี่ได้แลกเปลี่ยนความยินดีอูเฟยหยานกล่าวว่าเอาล่ะเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันเราเก็บความทรงจำไว้ทีหลังคุณทั้งสามคนไปเตรียมตัวที่เทียนหลินการเดินทางจะใช้เวลาอย่างน้อยยี่สิบชั่วโมง คุณสองคนถ้าคุณอยากทราบว่าโลกนี้เป็นอย่างไร เทียนหลินจะอธิบายให้คุณฟังภายในยี่สิบชั่วโมงนี้ หลังจากพูดจบเธอถาม ดับเบิลยู ติอาลินว่าติอาลินมีปัญหาอะไรหรือไม่สำหรับผู้อาวุโสทั้งสามที่จะบินตรงไปที่จินลิ่ง ดับเบิลยู Tianlin รีบพูดว่า กลับไปหาท่านลอร์ดฉันจะทำตามคำแนะนำของคุณทุกๆ ยี่สิบ ปี ฉันจะเปลี่ยนข้อมูลประจำตัวของผู้อาวุโสทั้งสาม ฉันมีหนังสือเดินทางรุ่นล่าสุด ผู้อาวุโสทั้งสามจะสามารถเข้าไปได้อย่างแน่นอน ประเทศชาติราบรื่น อัศเจรีอัญประกาศคู่ ตกลง สีหน้าของ ดับเบิลยู เฟย่านมืดมน และเธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณออกเดินทางโดยเร็วที่สุด หลังจากมาถึงจินลิ่งนอกจากครอบครัวของแอนแล้วทุกคนที่คุณสงสัยก็จะถูกฆ่าด้วย อย่าลืมฆ่าพวกมันให้หมด ต้องไม่ทิ้งปัญหาในอนาคตไว้ ทั้งสี่พูดพร้อมกัน ผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณเชื่อฟัง